นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเฮียทวนแล้วนะครับเฮียออกรถเป็นตัว Mu X Elegant กับโบ๊ทนะครับผมแล้วก็มีการ turn รถเก่าด้วยนะครับครบจบในที่เดียวไหมครับเฮีย
ครบจบในที่เดียวครับ
<laughs> นะครับพูดถึงการบริการของโบ๊ทให้พี่ๆทางบ้านฟังบ้างครับว่าถูกใจอะไรโบ๊ททำไมถึงเลือกซื้อรถ Isuzu Mu X ตัว Elegant แล้วก็ใส่ชุดแต่งกับโบ๊ทด้วย
อ่า ครั้งแรกก็คือ เซลล์หล่อ
<laughs> จริงๆสู้ลูกค้าไม่ได้ สู้ลูกค้าไม่ได้จริงๆครับ
เซลล์หล่อ โอเคโอ้พูดจาแนะนำดีโอ้บริการดี
ขอบคุณครับ ครับผม
สื่อสารแนะนำอ่าเข้าใจดี
และในส่วนของโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง
อ่า ถูกใจมาก
ถูกใจมาก
เออ อะไรได้หมดขออะไรจัดให้หมดครับ
นี่คันนี้พิเศษมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างด้วย
ใช่ใช่
โช้คฝากระโปรงด้วย
เออ
ใช่ไหมโอเคนะครับโบ๊ทขอให้รถคันนี้นะครับเฮียนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮียมากๆเลยนะ